เบื้องหลังฉากจับปลาของแม่พุดตานทำเบลล่ากรี๊ดลั่นถึงขั้นยกมือไหว้ เป็นอีกหนึ่งฉากเรียกเสียงฮาในละครพรหมแหมลิขิตสำหรับฉากที่แม่พุดตานจอพอต้องลงไปในบึงเพื่อจับปลาแต่แล้วจับได้ปุ๊บปลากลับดิ้นหลุดมือซะงั้น และล่าสุดเบลล่ารานีได้ออกมาโพสต์เบื้องหลังฉากจับปลา งานนี้บอกเลยว่ากรี๊ดลั่นกองถ่ายเพราะกลัวแต่ก็ยังยอมถ่ายจนเสร็จ โดยเบลล่าได้เขียนแคปชั่นเล่าว่าและเบื้องหลังฉากจับปลานั้นนนท์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เอฟ หก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love Destiny สอง หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิพี่เบลเก่งมาก นับถือใจแม่พุดตานเลยเจ้าค่ะ เอ็นดูมากกลัวแต่ยังกล้าจับจนถ่ายเสร็จสุดยอดเลยพี่เบล วันนี้พุดตานสวยน่ารักและสู้ชีวิตมาก อยากดูต่อแล้ว รู้แล้วว่าพวกเราเสียงดีเหมือนใครรอ กรี๊ดสิคะ กรี๊ดมันออกมากรี๊ดสิคะ เอ็นดูพี่เบลมากกบกอพุดตานคนสู้ชีวิตสุด พี่เบลเก่งมากเลย ชนะความกลัวได้นับถือใจแม่พุดตานจริงๆ เอ็นดู เอ็นดูแม่พุดตานนนท์